แค่มีเธอข้างๆในตอนตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันนั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหายแค่มีเธอข้างๆไม่ได้ยินเสียงที่เธอหายใจแอบกระซิบเบาๆว่ารักเธอ แค่มีเธอฉันยอม
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ทั้งใจ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Family Resort
ใช่แล้ว
จังหวัดนครสวรรค์
ที่ไหนที่เธอเคย
สวยมาก
ที่พักสวย
บอกว่าอยากจะลองไปด้วยกัน
นะแล้วก็มีสระน้ำสวยๆ
ขอเพียงเธอพูดว่าจะไปสุดขอบฟ้าจะห่างไกลแค่ไหนก็ไม่สำคัญแค่อยาก
ให้ได้เล่นด้วยนะครับ โอ้โหนี่ คู่กับ
เออ
ขอ
เรียกว่าเงือก
แล้วสีเดียวกันด้วย
ใกล้เธอสักวันแค่เพียงนั่งฟังเรื่องเธอได้ไหม
เงือกน้อยสวยๆ ที่ ของชอบเขาเลยคือ
อยู่กับฉันทั้งคืนถึงฟ้าสว่าง
ที่พักใดก็ตามที่มีสระน้ำก็จะเป็นของชอบของเขา
แค่เธอและฉันทำตามเสียงหัวใจ
แล้วเขาก็จะแอบสั่งชุดว่ายน้ำ
แค่มีเธอ
ดิวรับมา
ข้างๆในตอนตื่นแค่นอน
ตลอดเลย ชุดนี้ไม่เคยเห็น พอมีสระน้ำปุ๊บ
แฟนผมน่ารัก
ได้เห็นชุดนี้ทันทีเลย
จังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผม
<laughs> สวยไหม
สวยสวยมาก
คลั่งรักก็ไม่
สระน้ำเขาเปิดถึงสามทุ่มนะจ๊ะ
จ้า
เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
เอออย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ยิ้มไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่เล่นแล้ว
อีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะจับ อย่างเงี้ยเออ
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟน
อ่ะเดี๋ยว อ่ะเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่แล้วเผื่อสีส้ม
ขอบคุณที่ให้ความรัก เธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่มีใคร มีแต่ความว่างเปล่า แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้
Feeling good, feeling good. Every day and every night, life is a journey full of spices. Gotta savor every slice. I have surprises on the corner. I can't predict, I can't pretend. Just have to make them yours. Enter directly, open the doors. Dancing like no one is watching, And laughter. There's no time to stop. Right now, we are alive. Let's take advantage and take that dip. Walking on the street, feeling so free. Every moment is a gift you cannot see. No need to worry about tomorrow's conflicts. Just enjoy the moment, make the most of life. Living, getting lost in the flow.
Listen up, got a message in the paper.
ถือให้ไปอยู่
About living life to the fullest, yeah. Stress, leave your worries behind. It's time to shine, let your spirit unwind. Enjoy your life every day and every night.
โอ้โห
Embrace the moment, live it up, take flight. No need to worry, no need to strive.
ต้อง
Just live your dream,
หอมไหมน้องเอง
enjoy your life.
น้องแก้ม
Enjoy your life.
ก็ จบภารกิจนะครับ เมื่อวานไปร่วมงานขาวดำไว้อะไรเรียบร้อย แล้วเราก็ไปทำบุญไหว้พระหลวงพ่อเพชรมาแล้วก็ตอนนี้ ก็ขอบคุณที่พักสวยๆ จากผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะ จบการรีวิวสวยๆ จบการพักผ่อน เดี๋ยวเราก็ไปลุยทำมาค้าขายกันต่อไป อืม งดลาม่านะจ๊ะ ขอเติมพลังแป๊บกลับไปลุยต่อ
No need to strive. Just live your dreams. Enjoy your life. Life's a roller coaster full of ups and downs. But you gotta keep going, turn those frowns around. Find your passion, chase your dreams, live life to the fullest. It's not as hard.